สวัสดีครับพบกับผมรายการทุกไทยไปกับพแอดครับมีเรื่องราวข่าวดีข่าวบุญกุศลบารมียิ่งๆเลยครับเหมือนกับสร้างโบสถ์สร้างพระโบสถ์นะครับรวมสร้างพระโบสถ์ก็คืองานปิดทองฝังลูกนิมิตงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับดูนะชมนะชัดๆนะครับวัดนีดดด้วัดนี้วัดนี้วัดนี้ครับชัดๆเลยวันเวลาวันเดือนนี่ตามนี้ครับวัน นะครับวันที่เขามีการ10วันอย่างนี้นะครับชัดๆรายการทั่วไทยไปกับพิแกรครับนำมาฝากทุกท่านนะครับได้ไปทำบุญรวมสร้างโบสถ์ด้วยการบุญยิ่งใหญ่เป็นสีมงคลตลอดไปนะครับหลายท่านได้ไปดูหมอมาบอกให้ทำบุญใหญ่ๆนะดวงจะดีจะโชคดีนี่แนะนำรายการพี่แกสทั่วไทยไปกับพิแกสแนะนำเลยครับมาที่นี่ครับมาทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิต นะครับถามอะไรก็ได้ตามกําลังศรัทธาเขาจัดงานเนี่ยมีหลายซุ้มหลายหน่วยงานหลายที่ให้เราได้ทาบุญกันตามกําลังศรัทธาอย่างมีความสุขครับอย่าลืมอย่าพลาดน,นะครับอย่าลืมอย่าพลาดงานปิดทองฝังลูกนิมิตมิมิตงานปิดทองได้บุญมากมีความสุขโชคดี งานปิดทองได้บุญมากมีความสุขโชคดีวันนี้จะมาฝากทุกท่านครับคลิปนี้อาจมีประโยชน์บ้างไม่มากอ็อน้อยนะครับตามบุญกันครับตามกาลังศรัทธาตั้งและโมส,สามจบําบุญกุศลปิดทองฝังลูกนิมิตวัดนี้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 ชัดๆจัดๆแบบนี้ฝากไว้ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีร่ำรวยอย่าง,งสมควาปัญหาทุกท่าน รวยรวยเฮงเฮงสมความปัดหนาอีกครั้งนะครับเชิญชวนมาทำบุญครับงานติดทองฝังลูกนิมิตวัดนี้วัดนี้วัดนี้ขอทุกท่านมีความสุขโชคดีวันนี้ต้องกล่าวคําว่าสวัสดีครับ